Damn it พี่ นอนก่อนไหม พรุ่งนี้ค่อยซ้อมต่อ
ผมไม่อยากแพ้อีกวีกอะดิพี่
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ you ซ้อมไม่พอเว้ย แต่ you อะไม่ยอมเป็น character
ก็มันฝืนนะพี่
แล้วมึงว่ากูฝืนปะล่ะ
ไม่อะ
ไม่อะ
เฮ้ย เอาดีๆดิ กูเกิดมาหน้าอย่างนี้ กูก็ต้องขาย way นี้แหละ มันคือ character เว้ย
งั้นที่ you ให้เอมโมสคอยทำนู่นทำนี่ให้อ่ะ คือ you หาจุดขายเหรอ
อยู่ว่าเวลาโมดมันอยู่ข้างนอกอะมันปล่อยมุกตลอดเวลาเลยปะแล้วพี่กรณ์อะเขาจะพูดอีสานกับคนที่ฟังอีสานไม่รู้เรื่องอย่างอยู่อะใครๆเขาก็หาจุดขายมาสร้าง story ทั้งนั้นแหละ
I see.